วันตั้งแต่ไปรับนะครับ ก็ตื่นเต้นมากๆครับ คือตอนที่น้องมาถึงตรงเนี้ยครับ ประมาณ สี่ห้า ทุ่มพี่ถึงพารากอน แล้วก็กว่าจะขนย้ายเข้ามาในซีไลฟ์เนี่ยครับ ก็ประมาณ แปดโมงเช้าครับ แต่น้องเดินทางมาจากอเมริกาประมาณ ยี่สิบแปด ชั่วโมงครับ คือผมตื่นเต้นมากๆเลยครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขนย้ายฉลามนะ แล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยของผมที่ผมเคยเห็นการทำงานเบื้องหลังของพี่ๆว่าเขาทำงานกันยังไงกว่าจะเอาปลาฉลามแต่ละตัวที่สมมุติว่าย้ายมาจากต่างประเทศเนี่ยแล้วมาถึงบ้านเราเนี่ยมีวิธีการขั้นตอนอะไรบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกมันละเอียดมากๆพี่ แล้วก็การที่ผู้เชี่ยวชาญแต่ละคนเขาทำหน้าที่ของเขาเนี่ยเราดูแล้วแบบเฮ้ยพวกพี่เขาเท่มากเลย แล้วเป็นฝันของเด็กๆหลายๆคนที่เวลาเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเราก็ชอบดูสารคดีแล้วเราเห็นอย่างนี้เราก็แบบดีใจมากๆครับที่ได้เห็นว่าพี่เขาทำงานกันอย่างนี้เหรอเรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นกับการที่เขาทำอะไรหลายๆอย่างแล้วเราตั้งใจดูเขามากๆเลยครับ
อันนี้หลายคนอยากรู้
วันนั้นได้มีส่วนร่วมยังไงบ้าง
ครับ
ได้ไปช่วยขนช่วยจับช่วยอะไรยังไงบ้างไหมวันนั้น
เออ
ผมอะครับเชียร์อย่างเดียวครับพี่ คือเขาต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วผมก็ได้ยืนดูใกล้ๆครับ
อ่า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 
แต่ว่าเราก็ยืนดูได้ใกล้ชิดเลยครับเขาก็จะทำงานของเขาไปเราก็จะถามนั่นถามนี่เขาเขาก็ทำไปแต่พี่ๆเขาดูทำงานมีความสุขมากครับ
ภาพแบบเหมือนที่คิดไหมแบบฉลามแบบหลายคนอาจจะแบบดูร้ายแต่แบบพอกันแบบได้
เออน่ากลัว
อันนี้เหมือนไปเห็น
ไปเห็นอะไรอย่าง
พอไป
กับตา
เงี้ย
สัมผัสด้วยตัว
เลย
ใช่ตอนแรกทิงก็คิดอย่างนั้นนะพี่
เอง
ตอนแรกทิงก็คิดว่ามันน่ากลัวนะ แต่พอแบบเห็นพี่ๆเขาลงไปในทับที่เป็นอยู่ฉลามอยู่ข้างในอ่ะเขาก็ไม่ได้ทำร้ายคนนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือเหมือนเขาเรียกว่าแบบพี่เขาน่าจะเชี่ยวชาญกับฉลามกับปลาในสัตว์น้ำอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยรู้วิธีว่าจัดการกับเขายังไงทำยังไงให้เขาไม่ตื่นกลัวอะไรไม่รบกวนเขาไงครับ ก็เลยดูไม่น่ากลัวเลยครับพี่
กับแปดตัวที่เพิ่งมาใหม่
ครับ
อยากจะให้แบบเชิญชวนหน่อยใครเอ้ยชอบแบบนี้
อ่า
เออแบบเด็กใหม่สนใจ
อยู่แล้วแบบมามาดูนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ใครอยากมาดูฉลามนะครับ ฉลามเสือทรายนะครับผม แปด ตัวนะครับ อยู่ที่ซีไลฟ์นะครับ ใครอยากมาดูมาดูได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่ แปด นะครับ เป็นต้นไปเลยนะครับ ผมว่าน่าจะอยู่ยาวๆเลยครับ ตอนนี้น้องประมาณเมตรครึ่งนะครับ ก็ถ้าอีกสักพักน่าจะตัวใหญ่กว่านี้นะครับ มาดูความเติบโตของน้องได้นะครับ ที่ Sea Life Bangkok นะครับผม
อ่ะขออนุญาตอัปเดตนิดนึง
ครับ
ที่แอปหาคู่หลายคน
ครับ
หลายคนเซอร์ไพรส์เออ
ครับ เออคือจริงๆอ่ะแอป Tinder ที่ผมรับงานนะครับ มันเป็นอ่า Tinder X กับ บี ทู เอส ครับ
อ่าฮะ
บี ทูเอส ก็คือเป็นอ่าเป็นโครงการที่ชวนคนมาอ่านหนังสือ
อ่ะ
ครับ แล้วก็แต่การโปรโมทเนี่ยคือเราแกล้งโปรโมทเข้าไปใน Tinder ครับ แต่ว่าคุยกันไปแล้วว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ครับ
อ่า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 
แล้วก็ จริงๆอ่ะมันมีกระเป๋าของอ่า บี ทู เอส ที่ทำกับเป็น ไลน์ Tinder ครับอ่าก็คือชวนมาอ่านหนังสือนี่แหละ
อ่า
แต่ว่าคนไปสนใจอันนั้นเยอะ
เออ
ก็เลยไม่มีใครไปสนใจเรื่องกระเป๋าหนังสือเลย ครับแต่แต่ซึ่งแต่มันก็ดีกับที่เราทำงานกับพี่เขาก็มีคนสนใจมาก
เออ
ผมก็ดีใจครับ ไปในทางที่ดีครับ
ก็คือไม่ใช่หาคู่
เออ
<laughs> ไม่ใช่หาคู่ครับพี่
เนาะ
เออ
ตกใจไหมเพราะมันก็มีคอมเมนต์ว่าแบบเออเรามีแฟน
คนเออว่าเลิก
เออ
แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ่า
เออ
ทำไมเราถึงไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออ
ครับครับครับก็มีพี่แต่ว่าคือเราคุยกันไว้หมดแล้วว่ามันประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่ไม่มีปัญหามากครับโอ
อ่า
แสดงว่าเคลียร์เคลียร์
เคอะ
มีคนเข้ามา
ทางกับแฟนไว้แล้วใช่ไหมเคลียร์ทางกับเคลียร์ทางกับแฟนไว้แล้วใช่ไหม
เคลียร์กับกระปุกไว้แล้วก่อนหน้านี้
อ๋อเขาเขารู้อยู่แล้วครับมันเป็นงานครับ
อ่าฮะเออเพราะด้วยความที่หลายคนไปเม้นต์ของกระปุกว่าเอ้า
ครับ
มีแฟนอยู่แล้ว
คน คนมีคู่เขาไม่เล่นแอปหาคู่เด้อเอออะไรอย่างเงี้ย
เออมีปัญหาทะเลาะกันหรือเปล่าทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออซึ่งปกติมันก็ไม่ใช่ไอดีผมอยู่แล้วมันเป็นไอดีในการโปรโมทอยู่แล้วพี่แล้วก็อ่าเขาเข้าใจแล้วว่ามันเป็นงานเพราะปกติผมก็ไม่ไม่ได้เล่นอะไรอย่างงี้ครับ
อ่าอ่า อ่าฮะ
ผมก็เล่นคือผมเล่นโซเชียลไม่ค่อยเก่งครับผมก็จะเล่นอยู่อย่างสองอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออ
มีมีคนทักเขามาถามไหมคะ
ว่าแบบเธอ
ครับ
มาไม่
มีมีเพื่อนผมตอนแรกมีเพื่อนผมก็เฮ้ยของจริงเหรอวะอะไรอย่างงี้ผมว่าเออจริงจริงอย่าแบบมันบอกว่าจะไปรายงานแล้วนะอะไรอย่างงี้ผมบอกว่าอ๋ออย่าไปรายงานนะผมทำงานอยู่อะไรอย่างงี้ก็อธิบายให้เพื่อนฟังครับ
อ่า เออเออเออคนถึงขั้นบอกว่า เราเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออคนเข้าใจผิด
ว่า ไม่ไม่ขนาดนั้นครับครับ
เออ
ตอนนี้ความสัมพันธ์ยังดีอยู่ใช่ไหมคะ
ครับปกติครับ ปกติพี่ทำงาน
เออเออเออเรื่องนี้แบบทำให้แบบไม่ได้ผิดใจกันใช่ไหมเพราะว่าเราแจ้งก่อนถูกปะ
ครับ ไม่มีไม่มี ใช่ครับคือผมบอกก่อนแล้วก่อนที่จะอ่าเราโปรโมทอะไรอย่างนี้เราเล่าให้เขาฟังแล้วว่างานเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้เขาโอเค
อ่าฮะเออ เออแต่ เออแต่ก่อนนะ
แล้วแล้วแฟนว่าไงบ้าง
เออ
พอเราบอก
ครับ
กับกับปุกว่าไง
ชิงบอกก่อนชิงบอกก่อนแฟนว่าไงบ้าง
อ๋อ ก็ไม่ว่าอะไรครับคือเขาก็เข้าใจเพราะว่าเขาก็ทำงานแนวเดียวกันด้วยเขาก็เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อ่ะ
มีพิรุธไหมไม่
เอ็นดู
ไม่มีพี่ไม่มีพิรุธครับ
เออมันก่อนหน้านี้กระปุกบอกว่าแบบใครแมทเจอกระทิงก็แจ้งได้เอ
ก็แจ้งได้อะไรอย่างเงี้
<laughs>
อ
ย
ครับแต่ไม่มีน่าจะไม่มีใครแมทได้ครับ
เพิ่งวันเกิด
อ่าใช่ครับเพิ่งเพิ่งวันเกิดเขาครับ
เออ
เหมือนเรามามาหวานทุกวันเกิดเนาะ
ครับนานๆทีไงพี่นานๆทีโอเคอยู่
เรียกว่ารูปที่เก็บเก็บไว้คือเอาไว้เซอร์ไพรส์รอบนี้คนเดียว
ใช่ครับก็แบบว่าเราก็ เราจะเป็นคนที่ลงอ่า เรียกว่าเหมือนโอกาสสำคัญนานๆทีลงเนี่ยครับแต่ว่าส่วนตัวก็ปกติกันอยู่แล้วเนี่ยครับครับ
อันนี้กี่ปีแล้วนะคะเจ็ดปีไหม
เจ็ดปีแล้วพี่เจ็ดปีแล้วไม่รู้ตอบถูกตอบผิดวง
เดี๋ยวงานเข้า
เดี๋ยวเป็น
ครับอ่ะ
เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวงานเข้าอีก
เจ็ดแล้ว ครับ
เออแล้วมีของขวัญอะไรยังไงให้ไหมล่ะ
ครับมีมีมีครับซื้อซื้อให้เรียบร้อยแล้วครับ
เออ ยังไงอะไรอะไร
เฮ้ย
บอกได้ไหม
บอกไม่ได้
เอาบอกได้
เป็นความลับเป็นความลับ
เออ
เขาชอบไหมเขาชอบไหม
เออถูกใจเขาไหมหรือเขา request
ชอบนะเขาชอบนะ ไม่ไม่ครับเขาไม่ request เราลุ้นเอาครับเราเลือกเอง
อ่าฮะ
ว่าเขาน่าจะชอบก็เลยซื้อให้
อ่า
ปกติคู่เราเซอร์ไพร กันบ่อยไหมคะ
ก็บ่อยครับผมก็เป็นโอกาส เนื่องโอกาสพิเศษครับแล้วก็หรือว่าช่วงไหนที่แบบให้กำลังใจกันก็มีครับ
ปีนี้พิเศษกว่าปีอื่นไหมคะ
ก็ผมว่ามันพิเศษกว่าปีอื่นๆไหมก็ไม่นะครับก็ประมาณผมว่ามัน ความรู้สึกมันก็แตกต่างจากทุกปีครับแต่ก็ดีดีทุกปีครับแต่ว่าคนละแนวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ยังเรียกว่าหวานสม่ำเสมอแต่มันแค่ไม่ค่อยออกสื่อเนาะ
ครับใช่พี่
ในโซน
ไม่ค่อยออก
จริงๆหลายหลายคนกลัวอาถรรพ์นะพอเลขเจ็ดทีไรก็จะแบบ ตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้ว
เอ่อก้าวไม่
อ่า
เหรอ
เออเรา
ผ่านเลขเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
เรามองยังไงกับอาถรรพ์เลขเจ็ด
คือผมผมเป็นคนไม่ค่อยได้เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้เท่าไรครับ
อ่าฮะ
ก็เฉยๆครับผมว่ามันอยู่ที่คนสองคนมากกว่านะถ้าแบบว่าถ้าเราเข้าใจกันหรืออะไรกันมันก็ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นอะไรอะผมว่ามันอยู่ที่คนสองคนจริงๆอะพี่
อืมอืมซึ่งคู่เราปกติทะเลาะกันปะ
ครับ ก็ปกติครับถ้าไม่ทะเลาะกันเนี่ยแปลกนะพี่เออคือผมว่าชีวิตคู่น่าจะมีมีอยู่แล้วแบบว่าการแบบมีเถียงกันบ้างทะเลาะกันบ้างเงี้ยครับเป็นปกติ
<laughs> อ่าเป็น
ตี
ครับ
รสชาติ
กันเรื่องอะไรบ่อย
ครับ
ตีกันเรื่องอะไรบ่อย
เล็กๆน้อยๆอะพี่ คือแบบ อะไรเอออะไรก็เป็นเรื่องได้อะผมว่านะจริงๆแบบผมบางทีผมก็ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อย่างเรื่องกินอะไรก็ทะเลาะกันได้ก็มีครับอาแต่ว่าแบบมันก็เป็นทั่วไปของคู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เป็นแนวที่ตลกอะไปนะครับไม่ได้แบบทะเลาะกันซีเรียสอาใช่ครับ
เออเออ งอนงอนมากกว่าเออ
จริงๆเจ็ดปีขนาดนี้แล้วเรามองแบบมันเริ่มมั่นคงแค่ไหนแล้วคะในความรู้สึกมองไปอีกขั้นหนึ่งของชีวิตยัง
เอ่อ
อีก step หนึ่งไหม
คือผม เป็นคนไม่ค่อยวางแผนอะครับก็ไปเรื่อยๆครับแบบว่าตามฟีลถ้ามันใช่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยครับก็คือเราว่าเราแบบไม่ไม่ผูกมัดกันแบบให้พื้นที่ส่วนตัวกันแล้วก็เรา support กันใช้ชีวิตของที่ตัวเองอยากทำด้วยแล้วก็มีชีวิตที่ให้ คนของเราด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ support กันในทางของตัวเองนะครับแล้วก็สนับสนุนของเขาเราก็สนับสนุนเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอเข้าเรื่องนี้ไปเรื่องไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน
อ่า
เรื่อง Forex เราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ก็ผมก็ให้ส่งตรวจสอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ยื่นตรวจสอบอะไรไปเรียบร้อยที่เหลือก็น่าจะเป็นของเขาที่รอเขาออกมาประกาศครับผมให้ข้อมูลอะไรไปหมดแล้วครับ
น่าจะเป็นช่วงไหนคะที่เขาจะออกมาประกาศ
อันนี้ผมผมก็ไม่ไม่ทราบเขาเหมือนกันครับเขาก็ไม่ได้บอกผมครับแต่ว่าของผมอะผมให้ข้อมูลเขาไปหมดแล้วครับ
แล้วแล้วในส่วนของเราอะค่ะตอนนี้สบายใจได้หรือยังว่าแบบเราไม่เกี่ยวข้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมมั่นใจครับว่าผมไม่เกี่ยวข้อง
แล้วทางเจ้าหน้าที่ล่ะคะเขาเขาได้คุยกับเราเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ครับก็ตั้งแต่ที่ผมเอ่อยื่นตรวจสอบไปก็ไม่ได้คุยอะไรกันแล้วครับที่เรายื่นก็เป็นยื่นข้อมูลทั้งหมดให้เขาไปหมดแล้วเขาก็มีข้อมูลของเราทั้งหมดแล้วครับ
อืมเหมือนทางฟังเขาเรียกฝั่งเรา
บริสุทธิ์
ได้แสดง
มาเออแจงหลักฐาน
ครับ
ค่ะ
บริสุทธิ์ตัวตัวเอง
ผมก็แสดงความบริสุทธิ์ให้ความร่วมมือเต็มที่ครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าหลาย ๆ คนก็ยังแบบค้างคากับเรื่องนี้อยู่ว่าแบบเอ้ยตกลงของเราสรุปยัง
อืม ครับ
อ่ายังไง
ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ต้องรอเขาประกาศครับแต่ผมให้ความร่วมมือเต็มที่ครับแล้วผมก็ยืนยันว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้อง
ความสบายใจตรงตอนนี้เรากลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วยัง
เออ โล่งนะ
ครับ
คะโล่งยัง
ครับผมก็คือผมยื่นไปหมดแล้วผมก็ไม่มีอะไรแล้วอะครับ
ติด
ครับ
เออ
แสดงว่าหลังจากนี้ก็จะเห็นเราแบบเรื่อยๆหรือถี่ขึ้นใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
หลังจากนี้ก็จะได้จะเห็นเรากลับมารับงานหรืออะไรแบบถี่ขึ้นใช่ไหม
รับงาน
ครับ ซึ่งผมก็รับงานปกติอยู่แล้วนะพี่ เพราะว่าจริงๆผมก็ไม่ได้มีคดีไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วอะครับ
ละครละครตอนนี้เป็นไงบ้าง
ครับ ก็คือถ่ายอยู่ครับ ถ่ายอยู่สองเรื่องครับ มีเกมโกงเกมแล้วก็รักหักหลังครับ รักหักหลังกำลังจะปิดกล้องเนี่ยครับ สิ้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยครับ ปีหน้าได้ดูครับ
เล่นกับใครคะ
อ่ารักหักหลังเล่นกับพายครับ แล้วก็เกมโกงเกมกับพี่ก้าวครับ ครับ
แส
<laughs>
แสดงว่าเรื่องงะเรื่องข่าวที่ผ่านมาไม่ได้มีผลทำให้เรางานมันหายไปหรือว่าโดน drop งานอะไรแบบนี้ใช่ไหม
รับ รับปกติ
ก็มีนะพี่ มีช่วงแรกๆอะมี ช่วงแรกมีมีเลยนะครับ แต่เราก็เราก็คิดว่ามันต้องใช้เวลาการพิสูจน์อะไรอย่างงี้อยู่แล้วอะครับ มันก็ตามตามเรื่องอะนะพี่ ถ้าสมมุติว่าเราพิสูจน์ได้หรือว่าเรื่องมันเป็นยังไงอะไรมันสุดท้ายมันก็จะออกมาให้เรารู้เองอะครับ
คือตอนนี้คือผลที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมคะคืองานก็เข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าเราบริสุทธิ์
ครับ ช่วงนี้ก็คือเหมือนผมว่ารู้สึกกลับมาปกตินะ กลับมาปกติแล้วครับ แต่ว่าช่วงแรกแน่นอนกระทบแน่นอนพี่ครับ
อืม